สวัสดีค่ะพบกับจ๊ะเอ๋อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจ๊ะเอ๋จะมารีวิวค่ะ เจ้า Mazda 3 2.0 C ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะคะ ซึ่งลูกค้านะคะ โอ้โห inbox มานะคะ แล้วก็มีการคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนะคะ อยากดูเจ้าตัวนี้ค่ะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยรีวิวนะคะ ราคาน่ารักค่ะ 969,000 เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋จะมาขอรีวิวตัว 2.0 C สีเงิน Sonic Silver ตัวนี้นะคะ เป็น fastback 5 ประตูนะคะ สวยมากค่ะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าห้าเหลี่ยม Signature Wing นะคะ เป็นสีดำ Piano Black นะคะ ซึ่งอารมณ์ชัดเจนอย่างที่แจ้งนะคะ ว่าเป็นสปอร์ตเลยนะคะ ตัดกับสีเงิน Sonic Silver สวยมากค่ะ เรามากันกับไฟหน้านะคะ ที่เป็น LED Projector ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะตัวเริ่มต้นเราจะเป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้อง pan ดูข้างๆนะคะ สวยงามไม่แพ้ตัวรุ่นพี่ตัว S และ SP ของเขาเลยนะคะ ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างเราเป็น G Victory Control Plus ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ซึ่งเจ๊เอ๋ก็ขับมา test เรียบร้อยแล้วว่าไม่มีความแตกต่างกับตัวกลางหรือตัวท็อปแต่อย่างใดเลยนะคะ อีกอย่างนะคะเรามาดูข้างๆค่ะ กุญแจ Smart Keyless ของเรานะคะ ก็มีมาแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นแบบใช้มือแบบนี้นะคะ touch เข้าไปในการปลดล็อกนะคะ แล้วก็ถ้าไปแบบนี้สวยๆ เป็นการล็อกรถเลยนะคะ ภายในของเราค่ะ ภายในของเรานะคะเหมือนกันทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่ตัว C S SP ค่ะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เบาะหนังแบบนี้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ คอนโซลแบบนี้ค่ะ เป็น soft touch แบบนี้เลยนะคะ จะแตกต่างเรื่องออปชันนะคะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในแต่ละรุ่นนะคะ ซึ่งเจ๊เอ๋มองว่าในราคา 969,000 นะคะ ถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มานะคะ เบาะค่ะ เบาะเราก็ยังมีการเซตปรับเบาะนะคะ ด้วย 10 ทิศทางนะคะ พร้อมมีระบบดันหลังด้วยMemory Seat เบาะก็สามารถ Memory ได้เหมือนตัวรุ่นพี่นะคะ พร้อมกับตัวกุญแจและก็ตัวที่นั่งเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยเรามีมาด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัว blind spot ค่ะ เตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีมาให้ตัวเริ่มต้นค่ะ ตัวที่รีวิวไปนะคะ ตัวรุ่นพี่นะคะสปอยเลอร์สีดำ Piano Black ตัวเริ่มต้นก็มีให้นะคะ โอ้โห สวยงามมากค่ะ ดูความงดงามนะคะ สีนี้เจ๊เอ๋ชอบมากนะคะ เป็นสีเงิน Sonic Silver นะคะ ยิ่งถ้าติดฟิล์มดำแล้วนะคะ ตัดกับชิ้นงาน Piano Black นะคะ ตัวสปอยเลอร์เอยนะคะ ตัวด้านล่างนี้เลยนะคะ โอ้โห สปอร์ตมากค่ะ แล้วก็ทำให้รถดูเด่นขึ้นมากด้วยนะคะ เครื่องเสียงเรานะคะ ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่จ้าเอ๋นะคะ confirm เลยว่าเครื่องเสียงเรานะคะ เสียงดีมากค่ะ ไม่แพ้ตัวเครื่องเสียง Bose เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction ค่ะ แล้วก็จะมีตัว Cruise Control นะคะ สามารถล็อกความเร็วได้ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายโทรศัพท์ได้นะคะ เกียร์เรานะคะ ก็เป็น 6 สปีดนะคะ มีทั้งระบบ manual ในตัว หน้าจอ 8.8 นิ้วเหมือนรุ่นพี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ 2.0C ตัวนี้นะคะ คุ้มค่ามากนะคะที่ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาไม่ถึงล้านค่ะ แต่คุณได้อะไรอะไรเหมือนกับตัวกลางและตัวท็อปอยู่หลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ แล้วก็สมรรถนะที่ test มานะคะ ช่วงล่างนะคะพวงมาลัยนะคะ ทุกอย่างมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ นิ่งเงียบสวยงามอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยาก test drive นะคะ และอยากมาดูตัวจริงนะคะลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ หรือ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะ เพจของพวกสีสาวเจ๊เอ๋นะคะ สามารถ call in หรือทัก inbox มาได้เลยนะคะ ส่วนเงื่อนไขต่างๆนะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้น 1.99 ค่ะ ดอกเบี้ยดีมากค่ะ ของแถมเจ๊เอ๋ก็ให้อย่างจุกๆเลยนะคะ ยังไงถ้าหาเจ๊เอ๋นะคะ 0939162651 นะคะ หรือจะเป็น Line ID JAAYMEE ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ ยังไงอยากได้เจ๊เอ๋รีวิวตัวไหนนะคะ หรืออยากเรียนรู้เกี่ยวกับออปชันตัวไหนยังไงนะคะ inbox หรือโทรมาถามได้นะคะ วันนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสถานที่สวยๆจาก
BB เลอการ์เด้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ